หลายคน ก็ซื้อ Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus หรือว่ากำลังสนใจนะครับ เราดูในส่วนของการลงทะเบียนการรับประกันนะครับ เมื่อเราอยู่หน้าจอหลักนะครับให้ไปที่ Setting หรือว่าการตั้งค่านะครับ จากนั้นเพื่อนๆเลือกในส่วนของ โทรศัพท์ของฉันนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ บัตรรับประกันอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นะครับเราต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่า ข้อมูลมือถือนะครับ กดลงทะเบียนนะครับ เพื่อนๆกรอกวันที่ซื้อนะครับ วันที่ ระบบยืนยันสั่งซื้อเมื่อเพื่อนๆจะซื้อออนไลน์นะครับ ก็กด วันที่เราสั่งซื้อนะครับอย่างเช่นเพื่อนๆซื้อวันที่ สิบสองเดือนสิบสองนะครับ นะครับก็จะได้ วันที่อยู่ในหน้าคำสั่งซื้อนะครับเพื่อนๆเช็คให้ตรงนะครับ เมื่อเลือกวันเดือนปีแล้วกดตกลงนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆลองเช็คในหน้าคำสั่งซื้อ ของเพื่อนนะครับ กดส่งครับ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ